ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปถนนคนเดินนะทุกคน หลังจากที่ผมเลิกงานแล้วก็ หาอะไรผ่อนคลายนะ
สนใจไหมซาเวียซาเวีย
ฮะ
ซาเวีย
ซาเวียคืออย่าง
ร้านเหล้า
โอ้ นี่ครับ ในเมืองเชียงใหม่นะครับทุกคนในเมืองเชียงใหม่สวย ผู้คนชาวต่างชาติเยอะมากเลย ในเมืองเชียงใหม่นะครับรถจะติดมากครับช่วงนี้ คนยิ่งเลิกงานด้วยครับ เลิกงานแล้วอย่างผู้คนก็ เอ่อหลั่งไหลเข้ามาก็จะมาเดิน ชมวิวหรือมาหาอะไรกินอย่างเงี้ยแถวๆนี้แถวในเมืองครับจะเยอะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ รู้สึกว่าเดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่ร้านเหล้านะครับ จะเยอะนะในตัวเชียงใหม่ เยอะมากๆนี่ครับ บรรยากาศ เพราะว่าที่ผมเห็นน่ะมันนับไม่ถ้วนนะที่ผมเดินผ่านมา มีแต่ร้านร้านเหล้าเยอะนะ ไม่รู้จะไปไหนดีแต่ว่าต้องเห็นเพื่อนผมจะชวนผมไปเดินตลาดนั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ตรงไหนเพื่อนผมรู้ครับ ก็เลยจะ ไปกับเพื่อนดีกว่าครับเพราะเพื่อนเป็นคนเจ้าถิ่นครับ
มาเร็วกูเนี่ย
อยู่ตรงไหน
คือบอกไปผมตอนไหน ไปเนี่ยเหรอ เฮ้ย
ใช่ใช่ยันไหม
อะไร ไม่รู้ลองลองไปดูกัน รถรถ
ไปไป ข้ามถนนนะครับทุกคนคนเยอะมาก ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา
นะครับคนเยอะมากครับ ฝนตกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ฝนตก ตอนอันนี้เขาเรียกตลาดอะไร
อะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ผมก็อยู่ตลาดนะครับอยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับ นี่ครับ เราจะมาเดินหาอะไรกินครับ
ฝั่งนู้น ตรงอิชิตัน
หาอะไรกินมันจริงๆมีหลายอย่างนะให้เลือกหลายอย่างแต่ไม่รู้จะกินอะไรก็ เราจะเดินดูก่อนนะครับ มันน่ากินเยอะนะทุกคน กับข้าวอาหารของกินของกินเล่น อย่างเงี้ย หรือมีอย่างอื่นอาหารกินก็มี เยอะมากๆนะครับทุกคน
มันเลยกินหน้าอ่ะ
ผู้คนก็เยอะนะ ผู้คนแน่นมากตอนนี้
มีมีมีเฉพาะมีเฉพาะวันศุกร์
จะ อ่า เพราะว่าเขาจะมีเฉพาะวันศุกร์นะครับทุกคน
แต่นั้นตะวันแดง
เดี๋ยว โอ้ จะมีชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามานะครับเยอะมาก จะมีคนเอ่อ ทั่วโลกนะครับที่เข้ามารวมตัวกันอยู่นี่นะครับ
ใช่หมดแล้ว
จริงๆของเออ
มีแต่ของมีของ เครื่องประดับแล้ว ของกินน่าจะหมดละน่าจะต้องยังวันหยุดย้อนกลับฝั่งโน้น
บอก อืม ถือว่าใหญ่อยู่นะถนนคนเดิน มือถือ ที่นี่มีขายทุกอย่างไม่ว่าเสื้อผ้าของกินนะครับ
ก็จะคล้ายๆงานประจำปีอ่ะอืม
โอเคเดี๋ยวพาดูชมสถานเอ่อพาชมร้านต่างๆนะครับทุกคน